เคยอยู่ตรงนั้นข้างๆเธอ เคยเป็นคนที่เธอเพลอคิดถึงก่อนนอน แต่ตอนนี้ฉันเป็นใครในสายตาเหมือนคนแปลกหน้า
ดึกดื่นป่านนี้แล้ว ยังไม่หลับไม่นอนอีกเหรอ
<sighs> ก็ทำรายงานส่งอาจารย์นะสิ เนี่ยตั้งแต่เย็นอะยังไม่ได้กินอะไรเลย ถ้าได้มาม่าสักถ้วยนะก็คงดี
อืม อ่ะ มาม่าสุกแล้วรีบกินเดี๋ยวเส้นอืด
ที่ฉันจะตาม เหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มีอ้อมแขนที่เคย
ดึกดึกแบบเนี้ย มาม่านี่แหละดีที่สุด
หัวใจที่ตาย ภาพเธอกับเขานั้นแทนใจ รอยยิ้มที่เคยให้ฉันวันนี้
เปื้อนหมดแล้ว
ตรงไหนอะ
เสียงที่เคยกระซิบว่ารัก
ตรงนี้ไง
กลายเป็นความเงียบที่
ทำอะไรอะ
ฉันทุกที
ก็บอกว่าปากเลอะไงฉันก็ช่วยเช็ดออกให้
อยากให้รู้ว่าฉันไม่เคยลืม ทุกความทรงจำยังคงเดิม
อืมกินเหล้า
เดินจากฉันไปไม่มีวัน
งั้น กินเราแทนปะ
บ้าทำอะไรเนี่ย
แต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตาม เหลือเพียงความว่างเปล่า
ไม่กินเหรอ
ไม่กินเหล้า
ไม่มีอ้อมแขนที่เคยปลอบใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย
เถียน เราคุยกันได้ไหม
ฉันไม่มีอะไรคุยกับเธอ
แต่ฉันมีเรื่องจะบอก ฉันไม่ได้ตั้งใจหายไปแบบนั้น
แต่เธอก็หายไปแล้วนี่
ฉันรู้ และฉันก็รู้ว่าเธอโกรธ
โกรธเหรอแฟรี่ เธอคิดว่าฉันยังรู้สึกแบบนั้นอยู่เหรอ ตอนเนี้ย ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกแล้ว ฉันไม่อยากรู้เรื่องอะไรเธอ
เถียน เธอรู้ไหมว่า ฉันพยายามตามหาเธอแค่ไหนอะ
ตามใจปรารถนาคือเราและความรัก
มันช้าไปแฟรี่
Forever and always it's just you and me ในนิรันดร์ไม่มีสิ้นสุด ตามใจปรารถนา
เฮ้ยต้น แกว่าสองคนนั้นอะ เคยมี something กันปะ
ใช่ ฉันว่าสองคนนี้นะ ต้องเคยมี something กันแน่นอน ดูสายตาเยเธียรสิ ดูเป็นสายตาที่โกรธ แต่ก็ปนความคิดถึงนิดนึง
ใช่แล้วก็แฟรี่ก็ทำหน้าแบบ อย่าหนีฉันไปเลยนะเอ๊ะหรือว่า บอยคิดไปเองวะ
ไม่ ฉันว่าแกคิดถูกแล้ว ฉันว่านะ สองคนเนี้ย อาจจะเคยคบกันมาก่อนก็ได้
เฮ้ยจริงดิ เป็นไปได้เหรอ
เป็นไปได้มากฉันว่าเรื่องนี้นะต้องมีดราม่าแน่นอน
โอ้ยอยากรู้อะเรื่องนี้ต้องมีคนแฉ
ฉันนี่แหละจะเป็นคนแฉฉันจะไปฟ้องพี่ต้อย
เฮ้ย แต่แกแน่ใจเหรอจะแฉเรื่องอะไร
ก็เรื่องความรักไงเราเป็นพนักงานที่ดีเราก็ต้องรักษากฎระเบียบของร้าน ยังไงเรื่องนี้ฉันก็ต้องฟ้องพี่ต้อยให้ได้
แต่ต้นแน่ใจเหรอ ว่าเขาคบกันต้นมโนไปเองเปล่า
ก็ไม่แน่ใจหรอก แต่มันก็ไม่แน่ไหมมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้นี่
เฮ้ย ต้นต้องมีข้อมูลให้แน่นกว่านี้นะต้นค่อยไปบอก
งั้นเราก็ช่วยกันสืบสิ
ได้ดิ
ตามใจปรารถนาให้เราชื่นบานรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่ก้องอยู่ในหัวใจ
พี่ หนูเครียดอะ
เป็นไร
ก็ เถียนเขาไม่ค่อยคุยกับหนูเลยอะ ไม่
ทำไมอ่ะ เรารู้สึกยังไงอะกับเขา
ก็รู้แหละว่าหนูอะผิดแต่ว่า เออ หนูก็ไม่ได้ตั้งใจ ก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะโกรธขนาดนั้น
อืมตั้งแต่วันที่เรามาสมัครงานกันทั้งคู่พี่ก็รู้แล้วแหละ ว่าเราสองคนน่าจะเป็นแฟนกัน มาก่อนอันเนี้ยที่พี่แค่คิดไว้เฉยๆนะแต่ถ้าเรามองว่าเราชอบกันรักกัน ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเข้าไปคุยกับเขา ขอโทษเขา พี่ว่าผู้หญิง ถ้าเราให้เกียรติกัน เราทะเลาะกันอย่างเงี้ย พี่ว่ามันก็น่าจะดีขึ้นถ้าเราเดินไปคุยกันขอโทษกัน แม้กระทั่งตัวพี่เองพี่ก็ เวลาพี่มีปัญหาอย่างเงี้ย พี่ก็ต้องขอโทษไม่ใช่ว่าเราจะผิดหรือเราจะถูก แต่เราก็ต้องให้เกียรติกัน แล้วมันจะดีขึ้น ก็ลองดู เรามานั่งเครียดอย่างเงี้ยเดินไปคุยกับเขาเลย ติดปัญหาตรงไหน ไม่เข้าใจอะไรกันก็เดินไปคุยกับเขา เคลียร์กันเข้าใจกัน พูดกันดีๆพี่ว่าถ้าเราคุยกันดีๆพูดกันดีๆ ก็น่าจะดีนะ ก็บอกกันตรงๆเคยบอกรักกันไหมล่ะ
โอ้พี่คนมันเป็นแฟนกันก็ต้องเคยอยู่แล้วว่า
เออนั่นน่ะก็เอาตอนนั้นน่ะที่เรา รักกันน่ะ เออก็นึกถึงตอนที่เรารักกันคบกันใหม่ๆวันแรกที่เราคบกันก็ให้เหมือนวันแรก อืมอะไรที่มันแย่ๆเราก็ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน เราก็รู้ว่าอีกคนหนึ่งนิสัยยังไงเรานิสัยยังไงเราก็จูนเข้าหากัน เนาะ
จัดไป
อืมลองคุยกันดู
ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นใจแค่มีเธออยู่ใกล้ๆเหมือนฝันที่ได้เติมเต็มด้วยมิตรภาพและรักที่ไม่จางหาย หากเส้นทางข้างใน
นี่เล็บก็ยาว
คุณแม่คะ
ว่า
หนูไม่ได้จะฟ้องค่ะ
ฟ้องอะไรกันสองคนเนี้ยฮะ
ก็ไอเทียนอ่ะ กับพี่แฟรี่ เขาแอบรักกันค่ะ
อืมก็แล้วไงอ่ะเขาก็เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ
แต่มันผิดกฎระเบียบของร้านตามใจปรารถนาไม่ใช่เหรอคะ
ก็เข้าใจแต่คนเขารักกัน ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยคนเราก็ต้องมีความรักไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่คนเขารักกันน่ะ
เอา นี่ พามาฟ้องยังมาเข้าข้างคุณแม่อีก เม
อืม มาเอาอะไรเมย์เนี่ยพี่ก็ยังว่าเมย์อยู่เนี่ยเรื่องกฎระเบียบเล็บนี่ยาวเฟ้ยเลยเนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยฟ้าฟ้องอะฟ้องอย่างเงี้ยดีแล้ว เนาะถ้าคนเขารักกันอ่ะ ก็ปล่อยเขาเถอะให้เขาไม่มีความรักเขาก็คบกันมาตั้งนานแล้วเขากำลังปรับความเข้าใจกัน ขอแค่อย่างเดียวก็คือไม่ให้งานมันมีปัญหา ก็พอ เนาะไปทำงาน
ไปทำงานดิไปดิ เดินไปดิ
ไปไปทำงานลูกค้าเข้าแล้วเนี่ยไม่ไปทำเงินทำงานกันอยู่
จับอะไรนักหนาวะเนี่ย
อืม เออแล้วเราล่ะเนี่ยฮะยังไง
ในวันนั้นที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันทีใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เมื่อลิขิต จากฟ้าให้เรา
ยังเขี่ยผักเหมือนเดิมเลยนะ
ได้เจอ รักแรกพบ ที่ไม่มีเหตุผล
อ่ะ กินนี่เถอะ ฉันไปสั่งมาให้ ไม่มีผักเลย
เธอจำได้ด้วยเหรอ
แน่นอนสิ เธอไม่กินผักมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
ขอบใจ
เธอเป็นอะไรอะ
เปล่า ไม่เป็นไร
เป็นกรดไหลย้อนเลยใช่ไหม
เธอจำได้เหรอ
อ่ะ นี่ เอาไปกิน จีฟอร์มูล่า พี่เสกเขาให้พนักงานทุกคนกินด้วยนะ บางวันลูกค้าเยอะ กินข้าวไม่ตรงเวลา มันจะช่วยเรื่องกระเพาะแล้วก็กรดไหลย้อน
เธอไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะ
ฉันไม่ได้ทำเพราะต้องทำ แต่ฉันทำเพราะฉันอยากทำต่างหาก
เคยอยู่ตรงนั้นข้างๆเธอเคยเป็นคนที่เธอเพลอคิดถึงก่อนนอน แต่ตอนนี้ฉันเป็นใครในสายตาเหมือนคนแปลกหน้า ที่เธอไม่อยากจำคำว่ารักที่เคยแนบใจ กลายเป็นลมที่พัดเลยไปฉันพยายามจะรั้ง
วันนี้เหนื่อยจัง ลูกค้าก็เยอะ เหนื่อยเมื่อยปวดตัวหมดแล้วเนี่ย มันก็ต้องมาเหนื่อยใจ ไอ้แฟรี่ ชอบทำตัวเป็นวิญญาณตามติด ครั้งนี้จะมาหลอกอะไรอีกเนี่ย วันนี้ไม่มาหรอ แต่ฉันก็อยากให้เขามา
บ่นเก่งขนาดนี้ แต่ก็ยังเผลอหลับจนได้ เถียน เธอรู้ไหม ฉันชอบเวลาที่เธอตั้งใจทำงาน มีความมุ่งมั่น แล้วก็ได้เห็นรอยยิ้มของเธอที่มีความสุข แล้วก็ตอนที่เธอหลับเนี่ย เธอก็ยังน่ารักเสมอเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลย
เธอมากเท่าไรแต่เธอไปไกลเกินกว่าที่ฉันจะตามเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กอดฉันไว้ ไม่มีอ้อมแขนที่เคยปลอบใจ สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอแม้หัวใจจะตาย สุดท้ายต้องยอมปล่อยเธอ แม้หัวใจจะตาย
<coughs> คุณอาคะ
หืม
<coughs> เถียนรู้สึกไม่สบายอะค่ะ เป็นไข้แบบตัวร้อน
อาการมันเป็นยังไง
<coughs> ไอตลอดเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า น่าจะไข้สูงด้วยค่ะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะคุณอาเถียนขอลากลับบ้าน
แต่ดูอาการเหมือน
ก่อนนะคะ
ไม่ป่วยเลยนะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
แอบนัดใครไว้อะสิ
คุณแม่ จริงๆนะคะ
นัดใครไว้หรือเปล่า
เถียนขอลากลับบ้านก่อนนะคะคุณแม่ ขอบคุณมากค่ะคุณแม่
ไปหาหมอด้วยล่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ้าไม่ไปหาหมอวันนี้ตัดค่าแรงนะ
ค่ะ
เด็กสมัยนี้ อ่อนแอเหลือเกิน อ้าวแฟรี่
อ๋อว่าไงคะพี่แอ
รู้ไหมว่าน้องเถียนเขาป่วยเนี่ย
เอ้าเธอป่วยเหรอคะ
ก็เมื่อกี้มาขอลาป่วยกับพี่ป่วยจริงหรือป่วยปลอมพี่ไม่รู้นะ
อื
ลองกลับไปดูเขาหน่อย
ม เนี่ยพี่แอ
ก็น้องเขาป่วยก็ลองพาเพื่อนกันก็พาไปโรง
พี่แอ อืม
พยาบาล
พี่แอจินปะเนี่ย
ไม่ก็แค่เป็นห่วง
อืมใช่ค่ะเดี๋ยวหนูรีบลาไปดูอาการดีกว่า
อืม อืม ก็วันนี้ก็พาเขาไปหาหมอ เนาะ ถ้าเป็นยังไงก็ได้ดูแล
อืมได้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็หยุดแล้วก็พาน้องไปหาหมอ
ได้ค่ะ
เนาะโอเคฝากด้วยนะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แค่เธอเดินเข้ามาใกล้ เหมือนเวลาหยุดไปในวัน
ใครมา
หัวใจฉันเต้นแรง ในทุกวินาที รอยยิ้มเธอเป็นเหมือนดวงดาวที่ทำให้คืนเหงาจางหายไป
แพรรี่ มาได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีใคร
ได้ข่าวว่าเธอไม่สบายอ่ะ
จะมาแทนที่เธอได้เลย
ตัวร้อนเลยใช่ไหมเป็นไงบ้าง
โลกทั้งใบหยุดหมุนในตอนนี้เมื่อฉันมีเธอข้างกายจับ
เอาข้าวมาให้อ่ะ
เข้ามาก่อนเถอะ
มือฉันไว้ไม่มีอะไรสำคัญเท่านี้ เธอคือคนที่ทำให้โลกหยุดหมุน
อ่ะ
แม้เพียงเสี้ยววินาทีเดียว
กินนี่ซะยังไม่ได้กินอะไรเลยใช่ไหม
ทุกสัมผัสของเธอ
ฉัน ดูแย่มากขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันอบอุ่นและยาวนาน
อืมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแต่ก็ไม่เหมือนเถียนที่ฉันเคยรู้จัก
ขอมีเธอข้างกันไม่ปล่อยไปแม้โลกหมุนเร็วแค่ไหน
แล้วเธอรู้จักฉันดีมากขนาดไหนเหรอ
ฉันจะอยู่ข้างเธอ
รู้จักดีเลยแหละ
ตลอดไป
รู้ว่าเธอชอบข้าวต้มปลาไม่กินผัก และจะกินน้ำเย็นๆตามหลังจากกินข้าวเสมอ
ทุกเสียงหัวเราะของเธอมันเสียงเพลงในใจที่ไม่เคยเงียบลงแม้ในวัน
กินเสร็จแล้วก็ไปนอนพักเถอะเดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง
ร้าย เธอยังเป็นแสงสว่าง
อืม
โลกทั้งใบหยุดหมุนในตอนนี้ เมื่อเธอยิ้มให้ฉัน ความรักของเรา จะไม่มีวันจางหาย ในวันนั้นที่สบตาเมื่อโลกหยุดลงทันที
โห ตัวร้อนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ใจฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้ เมื่อลิขิตจากฟ้าให้เรา
อืมทำอะไรอ่ะ
ได้เจอ
ก็เช็ดตัวไง
รักและพบ
ตัวร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ที่ไม่มีเหตุผล
มานี่ฉันทำเอง
ใจมันค้นเธอคำตอบของฉันคือเธอเท่านั้น ทุกอย่างที่ฝัน
เธอไม่ต้องเก่งตลอดเวลาก็ได้นะ
จะทำให้ฉันเข้าใจ
ฉันอยู่นี่แล้วไง
As you wish, I'll be yours forever. ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไป ตลอดกาล The moment you walked my way, time stood still, it's you I crave. Feeling so strong, it won't go away. It's destiny calling, don't be afraid. Love at first sight, there's no reason or rhyme. My heart found the answer, it's been searching to find. It's only you, my dream come true. You've shown me what love can. As you wish, I'll be yours forever. ตามใจปรารถนาแค่เธอเสมอ No need for words, I see it in your eyes. ให้ใจเราได้รักกันไปตลอดกาลทุกสิ่งที่ขอเพียง